เรื่องมันมีอยู่ว่า
เธออีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ดู
ไอ ออีกแล้วจะบินแล้วนะ โอ๊ย
ตามนั้นเลยค่ะทุกคน ในขณะที่ใบกำลังแพ็คของเตรียมตัวกลับสวีเดน อยู่ๆเจ้าออก็แชทมาบอกว่ามาม่ามาม่าซื้อของตามอิโมจิรอบสุดท้ายให้หน่อย ด้วยความที่ใบมีเวลาไม่มากนักก่อนรถมารับ ก็ขอแวะเซเว่นเล็กหน้าบ้านไปก่อนละกัน ไปดูซิว่าใบจะหาของให้เจ้าออทันไหม ชิ้นแรกก็คือกระต่าย แล้วนี่ทุกคน เย้ใบเจอกระต่ายแล้ว ใดๆคือใบต้องแข่งกับเวลานะ ลุ้นสุดๆไปเลย และสำหรับชิ้นถัดไปของเรานะคะ ก็คือสร้อยนั่นเองคือเราด้วยความรีบใบไม่รู้จะเอาอะไร ก็เลยเลือกเอาขนมชิ้นนี้ไปค่ะ เพราะมันมีของแถมที่ห้อยๆเหมือนสร้อยนั่นเอง สรุปเราก็ได้ไป2ชิ้นแล้วนะทุกคน ส่วนชิ้นที่3เจ้าอให้ขวดนมมา ตอนแรกใบก็หา แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เดินวนไปวนมา กลับมาที่เดิมอีกรอบแล้วนี่ทุกคน ใบเจอขวดนมแล้ว คือเซเว่นนี้เขาจะจัดลูกอมไว้อีกฝั่งค่ะ ถึงว่าตอนแรกใบหาไม่เจอ แล้วตอนนี้เราก็ได้ไป3ชิ้นแล้วนะคะ ชิ้นต่อไปที่เราจะหาคือหนอนนั่นเอง แล้วทุกคนดู เจอหนอนแล้ว แต่ว่าแบบนั้นมีที่สวีเดนอะใบก็เลยไม่อยากเอาไปค่ะ ใบก็เลยตัดสินใจว่าจะเลือกหาอันใหม่ แต่อันส่วนใหญ่ก็มีที่สวีเดนหมดแล้วอ่ะยี่ห้อเดียวกันด้วย แล้วนี่ทุกคนใบก็เจอแล้ว อันที่เรายังไม่มีค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นอันที่ยังไม่เคยเห็นที่สวีเดนมากกว่า แต่มันต้องเป็นหนอนอะเอาอันนี้ไปแล้วกัน ในส่วนของชิ้นถัดไปของเรานะคะ ก็คือนี่เลยก้อนหินนั่นเองฮ่าฮ่ารอบนี้เจ้าให้อิโมจิอันง่าย ๆมานะ
เดี๋ยวไม่ทัน
ลูกอม
ลูกอมอมยิ้มอะนะ
อมยิ้มอมยิ้ม
อมยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม
ใช่ค่ะ ชิ้นต่อไปของเราก็คืออมยิ้ม ซึ่งก็ง่ายอีกเช่นเคยโอ้ได้เกือบจะครบทุกชิ้นแล้วนะ แล้วนี่ก็คืออมยิ้มของเราที่ใบเอาไปค่ะ
ก็อะไรอีกคะ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
ไอโฟนไหม
ไปหาโน้ตบุ๊กที่ไหน
<laughs>
หาโน้ตบุ๊กที่ไหนในเซเว่นจะมีไหม ทุกคนโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก ทุกคนโน้ตบุ๊ก ไปหาโน้ตบุ๊กจากไหนอะ ตรงพวกปากกาปะ มันจะมีอะไรที่เป็นโน้ตบุ๊กไหมอะ
ใช่ ลองไปหา
เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคน
โอ้ยเพิ่งชมไปว่าง่าย สรุปชิ้นสุดท้ายให้โน้ตบุ๊กมา แล้วมาม่าจะไปหาโน้ตบุ๊กจากไหนอะเจอแต่เนี่ยที่เขียนกระดาษโน้ตเนี่ยเอาไปแทนได้ไหม แต่ทุกคนสุดท้ายโชคก็เข้าข้างเรา เพราะในระหว่างที่ใบเดินไปดูที่โซนของเล่นนั้น อยู่ๆใบก็เจอ นี่เลยโน้ตบุ๊กของเล่น
ทุกคนเจอแล้ว
เย้แล้วใบก็ได้ของครบแล้วค่ะโอ้ไม่คิดเลยนะว่าในเซเว่นจะมีโน้ตบุ๊กขายไปค่ะรีบไปจ่ายเงินกันดีกว่าก่อนที่ใบจะตกเครื่องวันนี้ก็เลยเวลามาเยอะแล้วนะส่วนราคาของในวันนี้ก็อยู่เท่านี้เลยนะทุกคน ได้ของเจ้าออครบแล้วยังไงใบขอกลับบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทันขึ้นเครื่อง บ๊ายบาย